สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Maxxis นะคะ Maxxis เอ ที สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ ใส่กับฟอร์ดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะคะ มาเสริมหล่อเป็นออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากับฟอร์ดเลยนะคะ ใส่แล้วหล่อเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าตัวใหม่ๆที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ล้อมือสองนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ ออฟโรดสายลุย ยังพอมีให้เลือกอีกหลายชุดนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ จ้าแลกเทิร์นได้นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่จะเป็นหยดน้ำห้ารูขอบสิบหกก็มีนะคะ นี่ ล้อพร้อมยางชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆลงมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ